ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง จังหวัดยะลา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสำเร็จ เพื่อปูพื้นอาคารแก้วประชาสัมพันธ์ ภายในงานมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดยะลาและใกล้เคียง ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์คทาวุฒิ ฐานวโรเป็นประธานสงฆ์ ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำหน้าสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และพิธีกล่าวคำถวายรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร)พระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรยุพวรรณ และกัลยาณมิตรพรรณี พินัยกุล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีประดิษฐานเกศาธาตุพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร)พระผู้ปราบมาร และประกอบพิธีกล่าวคำถวายสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสาธิต โตแทน และกัลยาณมิตรขจัด อินทราเทพ นำกล่าวคำถวาย ส่วนภาคบ่ายคณะประธานผ้าป่า พร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยกัลยาณมิตรยุพวรรณ และกัลยาณมิตรพรรณี พินัยกุล ท่านประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทั้งยังได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยผ้าป่า และบริวารผ้าป่าแด่คณะสงฆ์เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของการจัดทอดผ้าป่า ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ เพื่อปูพื้นอาคารแก้วประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นอาคารที่ไว้สำหรับต้อนรับสาธุชนที่เดินทางมาติดต่อกับทางศูนย์ปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ยังเป็นอาคารปฏิบัติธรรมแก่สาธุชนในจังหวัดยะลาและใกล้เคียง ที่ได้เดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตงแห่งนี้ โดยสามารถรองรับสาธุชนที่สนใจและรักการปฏิบัติธรรมได้ประมาณ 50 ท่านค่ะ